Sunset ครับด่านที่เป็นปัญหาของหลายๆคน ว่าจะเข้า site B ยังไง อ่ะ ยิง
แล้วนี่ไม่ได้ติ๊กนะ
เออ ลอง ไม่โดนว่ะ
They found my wire.
เฮ้ย โดนแล้วว่ะ โดนหนึ่ง มีสองกัน ข้างบน
They found my wire.
สอง บนอีก
They found my wire.
เฮ้ย หมดแล้ว What เฮีย เฮ้ย
ยิงไล่แล้วไปเลย
พี่ลองยิงดิ
<laughs> ยิงไล่แล้ว
เอาไปวางดิ เออ อยู่ อยู่ อยู่เส้นนี้ใช่ปะไปวางเนาะ
เนี่ย
Here.
ฟังละ
Here.
เฮ้ยแตกหนึ่ง แตกสอง สองเฮ้ยเหลือหนึ่ง เหลือตรงกลาง
แตกวะ
ได้ละโดนละ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วแถบ
มึงจะแก้บั๊กไว้เนี่ย หมดแล้ว